สวัสดีครับโกกับคืนวันเสาร์ประจาวันที่30ครับเ <c oughs> จ้าบ,บ้านเวนฟอร์ดรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เลสเตอร์ซิตี้ได้คนคุ้งทีมาใหม่ในสัปดาห์นี้ครับรุดฟอนิตรอยครับอดีตกองหน้านะครับ อันดับ11ครับเบนฟอร์ดเจ้าบ้านสว่วนเลสเตอร์หลังอันดับ16ครับทั <c oughs> ้งคู่ลงสนามแล้วครับ <c oughs> สาสิติเบนฟอร์ดเปิดบ้านช่วงนี้ร้อนแรงมากๆครับ วนเลสเตอร์ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับแต่ต้องรอมรับว่าเจอทีมใหญ่ทั้งนั้นครับเลสเตอร์วันนี้มองคาดการไว้ว่าจะเป็นผลเสมอนะครับมาแล้วครับทั้งคู่จับมือแล้ว เพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันไม่ได้เลยครับมาแล้วครับ11ตัว,เวเูเพื่นเบนฟอร์ดตัวหน้าจับตาวิษานะครับ Ed lên, tôi chính Leicester City Emerson <coughs> Justin, D. D. <coughs> Justin. Wing Halon Wing ab. Harry Wing James Wadi hợp số na tổ bao à, Yu Bin Ping tổ lệ chính na James Wadi วันนี้ทุกคนคาดหวังกับเลสเตอร์ซิตี้มากครับวันนี้มาแล้วครับวิงจ่ายมาแล้วครับวิสเตอร์กาดมาวิดีดีไหลมาครับเอ็นดูดีโอโห้โ,โหม้วนสวยแล้วแต่จบไม่ได้ครับจานีเอ <c oughs> วิสาวิสาเอาติดครับขวาตาวูหวาตาวูกระชากมาดึงกลับมาไหลมาครับเหนดีดีวาดีครับติดครับติดตดนสกัดครับฟอร์กนไหลมาโนกาสโนกาสไหลมาโทนี่ โทนี่ส่งเร็วครับลูกนี้เอ็นโกโทนี่เอ็นกับเอ็มบูโมลูกนี้ยังไงครับเอ็มบูโมโอ้โหลำหน้านะครับ <c oughs> ลำหน้าไปนิดเดียวครับเฮมเมอสันจัสติน เลครับอลอนวิงวาดดีอันดีดีจัสตินมาวิตตี้มาวิตตี้มองหาเพื่อนครับไม่มีใครเติมเฟสลิคาโดฟาตาวูฟาตาวูกระชากมาสุดเส้นคืนกลับมาครับเอ็นดีดี มาวิดียิงด้วยขวาเรียบร้อเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเลสเตอร์ครับโอ้โหมาวีดีครับวันนี้หอแล้วจับตาดูเลสเตอร์ดีๆวันนี้มีของครับเปลี่ยนโค้ดใหม่นี่ชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีครับไม่ว่าจะทีมไหนแผงลิ้ทุกรอบครับนี่ครับยิงคมจะจัดครับ เจนเซน้องกานองกาชาแนวจาแนวไหลเร็วมาแล้วหลุดแล้วครับวิซาโอ้โหล้ำหน้าหรือเปล่าครับโอ้โหล้ำหน้าครับเต็มตัวเลยครับลูกนี้วันนี้ดาบเกมล้ำหน้ามาดีนะครับเลสเตอร์ ฟาตาวูาตาไหลมาให้วาดีวาดีไหลเข้ามายัางติดอยู่ครับอนนี้เ <c oughs> จนเซน <c oughs> พินน <c oughs> ็อก <c oughs> เฮลลี่เฮลลี่ไ <c oughs> หลให้พินน็อกพินน็อกนอกาดนอกาดไหลเร็วมาเอ้าโธนี่ได้ครับ <c oughs> แล้วจะเล่นเร็วโยนมาลูกนี้ <c oughs> ไม่ล้ำมงกลับครับ แต่ว่ายังได้อยู่เจนเซนไหลเร็วแล้วก็ยิงหนึ่งตันหนึ่งแล้วเอ็มบูโบครับโอ้โหหนึ่งประตูตัอหนึ่งเลยครับเอ็มบูโบครับนี่ครับเล่นเร็วครับลูกนี้ฟูบอลเท้ายยิงได้ซ้ายเต็มข้อครับดูครับ ดูภาพ v r กันอีกทีหนึง่งเหมือนจะสะดุดล้มไปแล้วนะครัแต่กลับมาเตะให้เพื่อนได้แลวเขาสายลูกนี้ก็ไม่พลาดเลยครับหนึ่งประตูหนึ่งครับ <c oughs> เอาละครับเจ้าบ้านในเฮว่าง hey ครับว่าดีจัสตินวิง เล่นบอลสั้นกันแล้วก็วานดี้ยิงด้วยขวาเงียบรถถ้อร์12ต่อหนึ่งครับเจ้บบาบ้านดีใจยังไม่ถึงสามนาทีเลยครับ <c oughs> นี่ครับเขาสองครั้งแล้วก็ยิงเป็นประตูครับโอ้โหเ <c oughs> <c oughs> จ้บบาบ้านดีใจยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยครับดูครับ บอกแล้วครับจากตาดูวาดีวันนี้ดีๆครับเนี่ยครับโลปปลอลเบนฟอร์ดบอกว่าพลาดได้ไง well, หนอกกาดหนอกกาด <Henry. S 1> ออกซ้ายมาเฮนรี่เฮนรี่วิสตา วิ่ามองหาเพื่อนไหลามาให้โทนี่โทนี่หลอกหนึ่งสองเอ็มบูโมเอ็มบูโมไหลเร็วแล้ววิ่าเอาแล้วครับเลเตอร์ก <c oughs> <c oughs> ็ดีใจสามนีถัดมาครับเจ้าบ้านในคืนนี้รูปที่สองใช้โอกาสกันแบบไม่เปลืองมากครับสองทีนี้ นี่ครับโอ้โหอะไรกันครับนี่อมีหลากหลายอารมณ์มากมากครับวันนี้วินอาวีดีดีจัสตินมาวีดีดี มาวีดีเล่นหายากครับโทนี่โทนี่โยนมาแล้วก็วิซาวิซาไหลมาให้โทนี่เข้าขวาแล้วก็หลอกหนึ่งทีแต่ว่าติดไปแล้วครับวิงวิงใจออกมาจัสตินจัสตินไหลมา เอมูดีดีจัสตินไหลขึ้นอ้าวตีครับออนนี้เอมูบูอ้าวหลอกสวยครับไหลมาให้เจนเซนเจนเซนโดนสกัดกับตอนนี้จะเป็นสวนกับเอมดีดีเอ็นดีดีกระชากมาคนเดียวครับไม่มีใครประกบอย่างนี้ฟา,าตาูฟาตาูฟาตาูใจเร็วครับ อ้าวเป็นลูกอำนาจของวาดีครับนี่ครับกลับตัวไม่ทันครับลูกนี้ขอตาบู วาตาวูเดินกลับมาให้วานี่ลูกนี้ไม่ล้ำครับกรรมการไม่ล้ำเอ็ N DD. N DD. นดีดีเอ็นดีดียิงด้วยความติดครับเอลลี่ครับชาเนลวิซสาชานเนลเจนเซน,น,นครับเอมิโมะมาครับกระชากมาไหลขึ้นมาแล้ว,ลลวเป็นเจนเซนแต่ว่าตีจัสตินครับ นการส่งกลับเร็วครับ MV ดีดีจัสตินไส่มาให้วาดีครับอลอนวิงวาดีด้หลุดมาแล้วครับโอกาสนี้เข้าขวาแล้วยิงติดครับจั่วลมม่รอลสกัดมูมูครับมาแล้วครับการชัก,ก2-1เอาไม่อยู่ครับโอ้โห โอ้โหจใจเท่านี่ได้แต่ว่าโทนี่ไปไม่ได้ครับรวาดีมองคืนมาให้เอ็นดีดีมาแล้วครับฟาตาบูโอกาสสุดท้ายครับช่วงทดเวลาครึ่งแรกลิคาโดมาครับฟาตาบูไหลมาให้วาดีวาดีมาแล้วเอ็นดี้เอ็นดี้ยังไงครับหมุนหนึ่งสอง,สองแล้วเข้าสายแล้วยิง เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับไอ้สามประตูต่อสองครับโอ้โหช่วงทดเวลาสุดท้ายจริงๆครับโอ้โหมาดีใจอ่โคตรเลยครับวันนี้ลูนฟานนี้ตะลอยวางแผนมาดีมากๆครับนี่ครับขมกีบแล้วลูกนี้ ดูครับน่ายิ้มแฉ่งเลยครับกรรมการเป่า <c oughs> นกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับ นี่ครับจริงจวงนาทีทาเท่าเวลาให้นะครับมาจมึหลังกันต่อครับเป็นอบ,บนอดเตียบอนเป็นบอดจะปรับแผนมายัางไงครับคนนี้เล่นกับเนเนยอ เฮนี่ครับเฮนี่ลากมาให้โทนี่ไหลมาวิซาอิซาเอ็มบีโมหมนกลับมาดึงหนึ่งสองแต่ว่าติดครับจัสตินไหลเร็วมาครับเอ็นดี้เอ็นดี้โยนมาติดครับสก,กัดไปได้มาไปที่ัสตินคืนกลับมาร s <S ครับ เฟวิงลิกาโดฮารีวิงครับวาดีลงมาเติมครับไล่มาฟาตาวูหวาดีฟาตาวูเอนดี้จ่แนว จ่ายมากครับลูก <Visa. c oughs> นี้วิส <c oughs> าโอ้นี่อ้าวโดนสก,กัดครับตอนนี้โทนี่เข้าขวาตอ,อกส้นกลับมาวิสายิงติดครับ <c oughs> <c oughs> อา้าโวโหเตะทิ้งมาเลยครับวาดีอลอนวิ่ง วิงว่งวิ่งอหนึ่งสองมาแล้วก็ใจยอ,อกความมากฟาตาวูฟาตาวูมองหาเพื่อนไหมไม่ครับยังได้อยู่ไหลมาเร็วครับแล้วก็เอนดีดี้เอนดีดี้เอนดีดี้ยังไงครับ่ายได้ครับเนี่ยอาจจะเป็นลูกเตะมุมครับวิง่งจะโยนหรือจะเล่นสั้นครับเพื่อนมาจนรอ นี่ครับชีคลายหน่อยเพื่อนเพื่อนข้างในบอกโยนครับเอนดีดีเอนดีดียังไว้ลูกแต่มุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่จนะเป็นวิง วิงโยแล้วครับลูกนี้มองออกไปสก,กัดออกได้อะไรครับฟาตาอูเอ็นดีดีไมาให้วิง่งว่าสา,าวติดวิงครับวาดีเข้าซ้ายแล้วก็ให้มาวีดีแต่ว่าติดเ้าสก,กัดแล้วลูกนี้เป็นลูกฟาจุดโทษเลยครับโอ้โหเป็นงานสก,กัดบิดพลาดครับ เป็นการสกัดไม่โดนบอลน,นะครับโอ้โหไปลูกจุดโทษเรียบร้อยเลยครับเน้นฝอเจะบ้านเปลี่ยนสองผู้เล่นนะครับอาวาดีจะเป็นผู้สังหารลูกนี้โอ้เต็มได้ครับหลากหลายอารมณ์ยิงเชวันนี้ ดูครับืเสะปลายมือเลยครับและลินตันครับนิคาโดนิคาโดจะให้วิงเอนนี้ดี้หมวนกลับมาแต่ว่าอืมอ้มอื้มต้องเตะออกไปเลยครับ เบนส์ฟอดตอนนี้กองหลังล้วนแล้วครับจัสตินจัสตินมาวีดีดีดึงเข้ามาหนึ่งสองหลอกดีครับมาวีดีดีจัสตินไหลมาให้เอ็นดีดีหวาดีดึงกลับมาติดแล้วครับจแนนริปปีอ้าวหลอกดีครับริปปีเตอร์ ดูครับดึงอนวิงเต็งใจออกมาเอ็งกับลิาโดเอนดีดีโมแมวาดียิงด้วยายาครับแต่ว่ายังได้อยู่เอนดีดีจะให้วาดีตติดครับ ลูกน,นี้จะเป็นการสวนของเบนฟอร์ครับนิวิปิเตอร์พอตเตอร์นะครับ,น, itter, น,รบนิวิพอตเตอร์ดูครับหลอกไปสองนี้รับหลงเลยครับ,ลรบเลสเตอร์ซิตี้อมีกด์โอเข้ามาสากัดตอนสุดท้ายครับเอาคอนนลงแฮนวารับนะ เตะของเบนฟอร์ครับแต่ว่าจะสินมองออกไปครับยังเป็นลูกเตะมุงของเบนฟอร์ตอนนี้ครับนี่ครับอใจเย็นๆครับอย่างเส้นบอกโยนเข้ามาอุกหนีมงได้แต่ว่าเซฟได้ครับดูครับ เอเตอร์เบนซิ่งร้อยห้าสิบครั้งครับปาตาวูกระชากใช้ความเร็วครับเลยก็มาสุดเส้นเลยดึงแหวกเข้าไปครับไหลมาให้เอ็นดีดีแต่ว่าติด,ดเรียบร้อยครับนอกกาดเห็นเส้นได้บอลครับลูกนี้ แล้วจี้เข้ามาสุดเส้นแบบนี้วนกลับครับเห็นดีดีแคนนอนแคนนอนอเรียบร้อยครับสุสันออกไปซัมเมอร์ครับหายไปเลยครับอิมูโมัาจากครึ่งแรกโจฟอร์มไป วีหมมานะครับตอกสอสอเส้นสูไว้เจนเส้นดึงเข้ามาแต่ติดครับอิกาโดฟาตาบูอิาเจนเนตนะครับเ <c oughs> จ้าบาททนเปยนนากรองครับส่งเติมครับส่งเติมกองหน้าครับองการทำประตูตีเสม,มอครับนาะทีนี้ ปาตัวเองดีดีไหลามามาวิดดีดีมาวิดด,วดีดีใจคืนมาก่อนซุเมลมิกาโดลิกาโดติดเฮนลี่ครับเชนเดลเฮนลี่พิงนออพิงนอก,นอกดามสกอรนี่มันนึกว่าดัดสกอรครับไม่ใช่นะครับ อีกอันหงอ่ะแล้วก็ไหลมาเอมมิโมเอมมิโมลรอปปิ้เตอร์แต่ว่าติดครับเป็นการเตะออกมาอ้าวลูกนี้ลมทั้งคู่ใครได้ครับเป็นบ้านเบนฟอร์ดได้นะครับเึงเวลาสามนาทีจะช่วงสุดเวลาสุดท้ายแล้วแล้วยังไงครับเบนฟอร์ดเป่าเวลานาเลยครับกรรมการ เลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายชนะไปด้วยประตู3ประตูต่อ2ครับตามที่แอดมินคาด้วยเลยครับป๊อปอัราวันนี้เชื่อว่าเลสเตอร์เปลี่ยนโค้ชใหม่นี้มีดีมาฝากแน่นอนครับวันนี้และเพืเ่อนๆคิดว่าผลจะเป็นอย่างไรลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ สำหรับคู่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คู่ต่อไปสวัสดีครับ